สวัสดีทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับ JR Variety นะครับ วันนี้เราจะพามาพบกับคาเฟ่ริมคลอง บรรยากาศดีย่านหนองจอกนะครับ อยู่ถนนคลอง สิบสาม มีชื่อว่า I am Cafe นั่นเอง search Google Map พิมพ์คำว่า I am cafe เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนลิงก์ของแผนที่นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ในรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ ที่นี่มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มและเค้กไว้ให้บริการนะครับ มีที่จอดรถเยอะ มีหลังคาให้ด้วยนะเออ แต่ห้องน้ำเนี่ยอาจจะน้อยไปนิดนึงนะฮะ แล้วก็ร้อนไปหน่อยนะครับ เดิมทีเจ้าของร้านตั้งใจจะทำที่นี่เนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แต่ไปไปมาๆได้ขยับขยายจนกลายมาเป็นคาเฟ่สไตล์สวนอังกฤษนะฮะ มีกระท่อมนิทาน มีสวนหย่อมเล็กๆ มีเครื่องเล่นนิดๆหน่อยๆไว้ให้เด็กๆได้วิ่งเล่นนะครับแถมยังนั่งรับประทานอาหารมื้อเย็นตอนแดดร่มลมตกกันได้แบบฟินๆกันได้อีกด้วยนะฮะ กลางวันแดดร้อนก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ามีต้นไม้น้อยใหญ่ให้ความร่มรื่นเยอะมาก มีน้ำตกเทียม มีปลาคาร์ฟสวยๆนะครับ ถ้าใครกลัวร้อนก็มีที่นั่ง indoor แบบติดแอร์ไว้ให้อีกด้วยนะฮะ เมนูแนะนำของทางร้านนะครับ ยูสุ Black Coffee ราคา แปดสิบเก้า บาท และ Black Coffee น้ำผึ้งมะนาว ราคา แปดสิบ บาทนะครับ ขอบอกเลยว่ากาแฟรสชาติดีมากนะฮะ ส่วนเมนูเค้กที่เราลองจะเป็นเค้กกาแฟแมคคาเดเมียนะครับ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสิบ บาท อันนี้อร่อยมากๆนะฮะ ไม่หวานจนเกินไปนะครับ ใครมาแนะนำว่าต้องลองนะครับ ก็เรียกได้ว่ามาที่นี่นี่ครบทุกอรรถรสกันเลยทีเดียวนะครับ ที่นี่เปิดบริการทุกวันเลยนะครับ เวลา เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม ร้านนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัย สายถ่ายรูป สายธรรมชาติ สายกาแฟก็มาได้หมดเลยนะครับ ใครผ่านมาแถวหนองจอก เชิญแวะมาลิ้มลองกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่เสาร์หน้าเวลา เก้าโมง อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย